รีวิวนี้ขอน้องๆดูให้จนจบนะคะ น้องมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ที่เป็นรอยดำมานานนะคะ ไม่หายสักทีนะคะ มาหาพี่เนตรพี่เนตรได้ทำการเคลียร์สิว และได้ทำการผลัดเซลล์ลดรอยสิวนะคะ ผิวน้องก็จะเริ่มเปลี่ยนและดูมีความสว่างขึ้นนะคะ
เดี๋ยวพี่เนตรสอบถามน้องสมิวหน่อยจ้า
ได้ค่ะ
แต่ก่อนผิวเป็นยังไงบ้างลูก
แต่ก่อนผิวหนูก็จะเป็นสิวนะคะ รอยดำเหมือนหนูอะกด กดจนแบบสิวมันไม่มีแต่ว่าส่วนมากจะเป็นรอยดำที่แบบว่าฝังลึกอะต่อให้ใช้ยาอะไรเงี้ยมันก็ไม่หาย
จ้ะแล้วตอนนี้หน้าสว่าง
ตอนนี้ทำผลัดเซลล์มาได้ประมาณ6ครั้งแล้วค่ะ6เดือน
แล้ว
ทำทุกเดือน
หน้าบางไหมลูก
ไม่บางค่ะ แล้วหน้าก็หายจากรอยด้วย
จ้ะหน้าใสขึ้นใช่ไหม
หน้าใสด้วยค่ะ
สวยมากแล้วเนี่ย อันนี้คือหน้าสดใช่ไหม
หน้าสดค่ะเพิ่งทำผลัดเซลล์เมื่อกี้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ไว้วางใจพี่เนตรดูแลผิว พี่เนตรกดสิวผลัดเซลล์ลพบุรียินดีให้บริการและยินดีให้คำปรึกษาฟรีจ้า